สวัสดีครับบัตรนี้วันที่14กรกฎาคมพุทธศักศราช2568เป็นวันที่75 ที่ข้าพเจ้าในสมุดต้องบอกถวายเสียงสดทายาพัสสดพระพุทธดำมนฑลต่างถวายเป็นพู้เช่าบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาาจริยบูชาแต่ครูบาชารย์ทั้งหลายขอที่ข้าพเจ้าต้องมันมีสติทีกได้มีธรรมิจตจตระนะกลางเป็นญาณอุปสนต้นนั้นได้เถิดหนึ่งบทกาพระรัตน์ไตอรังธรรมาตุโตภคาพุทธังมวันตังอวะเทมิสวาขาโตตตาธมโธธรรมนัมสัมมิสุปฏิปันโนวตโตสาวะถังโพถังคานามามิสองบทบูชาพระไพรีพิณัตอรังสัมมาสัมพุทโธสุจิลัง ปานนนิพโตคุณิตละมนธรรมิปรมิจิที่สิยววังหัมปุตังตรมตะคังตนังกัตโตปุชินิ้นะยังธรรังจารมิสตินาสอมบทสวดเดวราสมันตาจะกาวโสตะละขันเทวตาสัตมังะัาตสุนันตตะคมุทงสักเคกามจะลุเินติสคาตเตจันตเคิมันติเเตะมีตโลนนะคะนีเคหาวัตุมิเคเตปุมาเนตุรวตะลัทธวิสเมยันวนะคะินตะตสันเกยังนิโรจนังสารวมิชนันตธรรมสนักะโรยปันตาธรรมสนักโยปั สี่บทสวดบุปผาคณะมการนโมตัสสะพะโตระโตสัมมาสถวัลสานนโมตัสสะพระโตระโตสัมมาสถวัลสานนโมตัสสะพระโตระโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดตจสาคมนภัตถาพุทธังตรนังกชามิธัรมังตรนังกชามิสังฆังตรนังกชามิทุติยัมปิพุทธังตรนังกชามิทุติยัมปิธัรมังตรนังกชามิทุติยัมปิสังฆังตรนังกชามิตัตติยัมปิพุทธังตรนังกชามิตัตติยัมปิธัรมังตรนังกชามิตัตติยัมปิสังฆังตรนังกชามิโอบทสวดตัดกั สัจจะกิริยคถานัติเมสันังยังพุทโธเมสันังวรังเอเตนะสัจจะชนะสัจติเมหุติประธานนัติเมสันังยังธรรมโมเมสันังวรังเอเตนะสัจจะชนะสัจติเมหุติประธานนัติเมสันังยังสังโฆเมสันังวรังเอเตนะสัจจะชนะสัจติเมหุติประธานเจตปุทสวติรัตตนะปะนามคถาพุทธังนัเมตนะปูตะสารีละจิตตังนะธรรมังนัเมตนะปูตะวิสุทธิสารังธางขังนัเมตนะปูตตะ สุสีระธิติเอตังนัเมติรัตนังรัตนเตยัมหัฏฐามาสามโมสาลิตาวัตุวิเศษสัพุตังอัญโยยาจุตะคุณะโยคาวัสปวัตตังอสุมิตยัมปิตฐเทวะยฐาติตเตเอกังวินาตัทิตาเลสามาสัมภาววนาโลกิกะัาติจัจเจเลจปปะตุปุตังคำวิระยาวิสัยังอาทิตุทัสสะถังวิญโยหิปติชะนิหิวิชยอรูปังโลกรมหิเกจิกัฏฐจุปะระพานิยังเกสจิตุตวิจิตังคุณะกายะทายะ นาเมยิวัชนะตยาจตวิตธ ja. ัมปีสมุตปาสตังมณะศีสุภธาสานังปุญญาธิกาณามะสมุตมะปุณณะภูมังทุกขาปุจจนะมุขะตนังกตันังกุในสุปมะภิวชนนยังนิพพานะสาวิกิยายุปานิสัยะทางสามะกิเลสสามะระโสธนะสิทิยาจักสาทิอัตทะสเลอุปเสวนียังบาณีหิจาปิสานังขมะนิเนียเมวะตตมหิตังเถรตนังตนังกตมหะ ละติณทิวังคณะเนสุนมัสสามานาปูเชมะจาปิสสะตังสุปสันะจิตตาตถาหนุปาริจนิยาตถาระตาจากุลเยนตะตถาสุก,กเตนะสุขีปเมมุติเชนตะตัสสะจารสาบีสวัสติ์จหนตุเยโยเจทะธรรมะวินัยยามหิปนกุโตโรกุตลาภิสมายโนยนิยโตตโพชคังตัสโสรนิสายาัยยะจายาะยะายัมปิหนตุวตัตุเจเยปลิจโตสุปัสสะรการุ แ 8. นามกะรัส like, <To> ีทีิคาถาโยจากุมาโมกภราปคัดโตตมังพุตโตตุคตวินิโรมาลาสาวาสาบินิโมเตยันโตปะเปิกิมังยันตังวินัยยังพุทธังรันตังสีสานนามามิโลกัสานาธาจายนายกาจจตันเตสันเตใชสิห์หุตุสปันตระยาจุนนาสเมโตธรรมโมทะโชวิยะตัสสะสัตวุธัสสทสิโลกัสสาวิโตทิมกรังวิญญาณิโกธรรมธารัตตาลีสตาหุนรันติการโรตจินโนธรรมเัาตังเตสานามิโมปะทะลังภัสสันตสาหังตันเตสันเตใชสิหุตุสปันตระยาจุนนาสเมโตตัตตมาเสนาตุปตันโคโย โลก,าสากัสปาปูเปเกเลสเตชาสัมโตสยังสันติโยชโกจะสวากขาตธรรมมังวิตังกโดนติสังฆังนานตังสีสานนัมมิพุทธานุพุทธังสามาสีระติติตันเตสันเตเทติของตวตะปันตาลายาจวินาสเมนตุก้าบทสว่วนะโมกาณาทักกัคานะโมนะโตสัมมามสัมพุทธัสจริโนนะโมอุตตมะธรรมะสาวะขาตะเสวะเตนิทะนะโมมาหังสาคาสาผิวิทัทสศิลติทินโน นโมโอมาตยัรัตสารัตนะจรสาทุกังนโมโอมะกาติตาสาตาสาวัตุตยตปินโมกาภาวนะวิคันตุปทวานะโมกาลภาวนะปทวานทิพนตุสมปทานะโมกาลสาเตชีนะวิจิมหิของมิเจชวาสิบวสมาสมัยสุตเอวัปวัสุตังอีกังังพระวัสสเกโซมหาเดเปถงมิงหเนมหาตาโกรตเกนาสติมตามิหิปุตติหิตเปวันเจหิทัหิตโลกาเทวตาเยเยนะสนิวิตาของ อิกานังเทวังังเอรท่าหัวยัางขุ่นกวาสักเกสุูนหะตะเกเบตึงสวิงหาเนมหาตาโกตะเคนะสติมัจจามิทิหิพุทธเจหิตสเปวะอันติหิทัตตหิตโลคตาจิเทวตาเยวีนะสันนิวิตาโมติวันตังท่นนายักษุณาแตายันรุนนั้ยังปิเดีนะพระกว่าเจ้าพรสังกมยเมยมาอุปสังคิตวาพ่อตัวสักเกศเจตคถาภาษายามาติราโคตาเทวตาสยาพินามะพรวาปุริโสดสมริตังว่ผังภาษาลยภาษสติตังว่าผังภาษามิเชยะเทวามีวัตถุทาวาสิจุเทวจุติอติตาพ อรหวตาเทวตาพ่อตังหรอว่าเทวะเอกามันตังอโศกอิตมันังอรหัวเอกาเทวตาพระโตเรเกมังตังอาาสิมหาสมายโยบ๊นัสมิงเทวคยาสัมมาคัตตาคัตมะหะอิมะธรรมยังทักกิณาวะอภรายาสังคติอรหัวพระราเทวตาพระโตเถรเกมังตังอาปาสีมหาสมาย เจรวาบาริขังินทกคิรังโหดตม่มีชาเตจันติสาวิมาาจกุมารจตุตันตาตุุนักติันโวราเทวตาพระโตสกมารทางพรสิยกิจิพุทธังรนังคาตาเตนะเตกมสันติอภยภูมิมหายัมุสังเทถังเทวกายังปฏิบเรนสันติตตอันโขวเพราะว่าปกุมารเจศียบินัติโกเวท้าทสุลกัลุเทวตาสัมิตางติวัฒนาัทานนายาุงัแต่เยปิเจกเวหิสมนติตามามัทนังราโตสัมัติปุตตาเตนปงวะ เอตารหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอาชาคาตามัทนาหะตัวสมมาธรรมุทธาเตสัมปิวัตังเอตามนตนาเทวตาสัินิตาวิสันติเสยญาปิมญหังเอตารหิเอจิสิตาเมภิกเวเทววังนามานิกิตายสิตาเมภิกเวเทววังนามานิเตสิตาเมภิกเวเทววังนามานิธรรมโทนัสสัตวุกังมานัสการุตระภาสิตสามิเตเอวันติโคเตภิคูพระโตประจังษ์ทรงพักว่าเอตทะโวจาสีโลกามนุกัสสัมมิยัตภุมมาลัสิตาเยสิตาคิริกคปลังเมญิตตาสมมหิตา ตุสีวัสสลินาโรมังสาวิสัมพุโนโอทารมาสาสุทาวิปัสสนามาราพินลาพินโยปัจเตยตะวันในกปิระเวิตะโตมนเดสะาสเวเกสานิลาเตเทวกายามิเกตตาเตวิชาทัิโกโบเตจะอรุลุงธรวาุรสสะสนังเตสันปตุลุงหัวจานังอมนุสสานาสะสนังอภัยเกตดตะมัตตะคงสาสะตลิงสะตังอิเกะสาสนังอมนุสานามัตสุงอภัยเกตตะมัตตคงที่สาสภาวดาหุนทศพังเวียยัวาวัคคิตาพนัชคุมาตโตมณีตะลาสะเวกเก นเนรเตเทวกายาเพนตาเจวิชาถาปิกาโวเยว่างกิตาเยสมิคิระเหนุปปะโสสัตตอสัสาว้ขับพุ่มมะกปิโว้ยิ้มตัวติมโตวนะมันตัสิโนโมทัมนาไปกรมมุนังสัมิงกุนังชาาสัสสาหิมะวตาขันนารไวโนทิมตัติมตวนมัตัวสิโนโมทัมนาไปกมมุนังสัมติงุนัสตาขิราติสัสาขันนะรไวโนทิมตัวติมโตวนัตัสินโมทันาไปกมมุนังสัมติงุง อเจเจโสภะาสาขังนังาไว้โนที่มันโตี่มันโตนันโตสิ่งมูลธรนานปกมงหนักมติงมนังเวสมิตาปัจจตาแลขังนังไวโนที่มันโตติมันโตน้ันโตสิ่งมูลธรนากำมงนักมติงนังกลุ่มพิโรยใร้โกเวรุสารใวสนาวิโยนางสตสังแขัวยุปัสติกลุ่มพิโรยไช้โกสภาษาสมิงมนังภุริมาจาริสังราชทัโทวัสติกัดทรัพพนังอาทิมติมหาชาติโสปตเปสาเะโวญธนามาปาราณที่มันโติมันโตนกำม ทัก <et> กินัยจาดที่สังราชวิรุปโภตปราติเกิมพัฒนังอธิมติอาธิปติมหาชายรศิโสปุตปิสสาพัโวอินามาปราตรทิมันโตติมันโตวันน้ามันโตสินโรมงธรรมนาวิกรรมกนังสมิติกรนังปัจฉิมจัดทีสังราชาวิรุปโขตประธานดิคณะขณาอธิปติมหาชายรศิโสปุตปิสสาพัโวอินามานามาปราตรทิมันโตติมันโตนะมันโตสินโรมงธรรมนาวิกรรมกนังสมิติกรนังอุจจราดที่สังราชากุเวโลตับสาติกัญญัคณาอธิปติมหาชายรศิโสปุตปิสสาพัโว ท่านนามาพราทิมตัวที่มโนตนาำมนตัวสินนมงธรรมนาพปกามงฆสัมติงฆนั่งปูทีมาทัิสังทัตโทกินนะพิโรโกวิชินาพลูกก็โกวิโลตรังทีสังตะโรเตมหาชาธรรมตาจะโรที่สาธาะละมนาทุวันกปิระเวทเตสังมาาวิโนทาชาคจานิกาสธมาอุเทวิชิตวิภูจวิโระจันทโนกาวิโตจันินุตถุัยินุวัตจปันโถปามัญโญตัเทวสุตโตจตฺฺมติจิตตเทโนจะคันธโพนะโรจะโพ อาคูนจะสิโกเจวะติมโรสุยะชะสายเจตันเยจะราชโนคันธภาสหาราจุพิโมธมนาวิขมุนะนสมติงนังนางอาคูนาวสานาคาราวิสลาจักราก่ากัมวัลัสตัตละอาคูบยาคาสายยาดิพิยมุนาทาตธาจะอาคูนาคาสิโนอยรนโนหานาโคสุบข้าธมิติงวนังเยนาคาราเชษาสารันติทิพยธาติชาปะกิวิราชจักรูเวหายาสาเจวนะชาบตาิจจราสุปันนายเจสันนมหัง อาพยันตทาลนะครัราชามาศิสุปนันโตเกมังคศิพุทโธสานาหิเวทหิวะหาจันตานครสุวรรณนาธรมกังสุพุทธังชิตาชิราเทนนาธรรมชังสิลาสิตาปาจโลปาสาวาสศรษฐี่มันโตลาสินโนการักัญชาหมาวิสมารสุลาธานาเวคัสเวปจิติสุจิตจิตบาหานโตนวจิตสหัตต์ปัริตจัตตานังสภเวโรจนาเมกาสันในตวพาเินเสนลาภุตปะคุมงทำโยธานิพันธิตกนังตมติงมันนั่งอาโปจะเทวาปจดีวิจะเทโชวายุวะทาคุมงมรุนาวรุนาเทวาโสมโมจะสาสะหะ เมตากะลุนากะยิกะอาคูเทวายัสิโนทัตเทเจทัตถาคยาตเป็นนังระวโยิโนอที่มันโตติมันโตนันโตสินุโมธรรมนาวิกรรมุนังสัมปติงุหนังเวโจจเทวาสลีจะสมาจเตวยามาจะตวะปานิสาเทวาจะตวะมะคูปลักกิตาสุยัสสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปลักกิตานักตาตลีปลักกิตวาอาคูมัจวากาวาสนังกาตะวาเตโตสกุปะครับเรียนท่าโตต้าเตเจทัาสักยาตะเป็นนังระวโยิโนอที่มันโตติมันโตมนั่งโตสินุโมธรรมนาวิกรรมุนังสัมปติงุหนัง อาตโคสาโคเทวาเจลาเมขาเทวาฤิกาจาลโยชาจะอุมาปุภาจะปัสสิโนวรุณาสัตตมาจะจุตราจะนิชกาสุตนาลุจิละอาโคอาโควาสาวันเนสิโนทาเจเจตาชรัชญาจะเป็นนันตวานิโนที่มันโตตีมันโตว่าน้ำมันโตสีลงมุงธรรมนาพิกามุงนั่งสัมพัิงวนั่งสัมนานาสัมนามนุสสามนุสุตมาคิดตาปุตติกาอาโคอาโคมโนตุติกาอาโคหารโยเทวาโยจิตวาสิโนปราคามหาปราคาคคเทวาสิโนทาเจเจตาชรัชญาจะเป็นนันตวานิโน อิทิมตัวติมตัน้ตัวตินมงมธมนารกมุนัสัมติงนั่งสุกาการุมหาอรุณาอาคุยคณะสาสหอวตระคาหาปมควาุเทวะจะคนะสมตะระชามิสกากะสิโนธงอาคาชนโญโยทิสาอภิวัสติตติถยาตนตวรนโนทิมตัติมตัน้มัตัวตินมงมธมนารักมุนสัมปติงขะนั่งีมิยาสุจิยายามากนักายาสิโนธรรมยัการละมตตตจุตินะมาตัสวานิมานาติโนอาคุอาคุปลานิมิตาท้าเจทถากยาตเป็นอนตวรนโน สัถเทเทวันนิการยาจะเปนนานตะวันนิโนนามันละเยนะอังคัญยุงเยจันเยสาธิสาธะปาวุตชาติมาเกลังโอกตินานาสวังทักเคมุกตะลังนาคันจันทวสีตาติตังสุภรามาประวัตโตจักุตตาธีมันโตสาสนังโกโลติโสจัสมฆาตติมิตรวันังสหัสสาวรรโลกานางมหาพรามาปิตติปวรณนจิตชืมันโตพิสมาคายโยสิโสท่าเสสะอิสระอาควบเจกวะสวัตดิโนเตสัจจมาตมัตโตคาดิโตบริวาริโต เจจะสปกันเจเเทเวธรนาเกมลเซนาพิกามีปัสาคกนาสามดยังรีทัากนาตับรทัลกินนาบรทบุโวสมนตาปริวาริทรมวจทากุจินาอิทิตาตามเซโนกนาห์เซนงอาเพสยิปนิณาตะล่ามาจาสลังกตวันท่าเพวังเถาปุสมีคนนตสวิุโกรดาโสปจตาวติสังุโตอาศัยังวาเซจัังเวยักว่าวากิตาวนั่นเจวนตะโตปิสตาสเกสันิลเตมลาเซนาพินตาเตวิชาทาพิกโว เตจะอาตบลงตวัพระธาสนนังวิตรายประมงในสามล้นปิใจยงสัพเพ็นเจ้าต่างขมาพยาธิใจสิโนมุลนติสหกเตหิสาวกาเตชเนสตตติสิบเอ็ดบทส่วนมงคลตุตังอัตศวนาจะพระนังปฏิตานังจัสวนาปูชาจะปูชนียานังยตมังกัลลุมังปฏิรูปาเทสาวาโสจะปุูเพกะจะปกะตะกปุญจตาอัตตะสมมาพิาธิจะเยตัมังกัลลุมังภะหุสันตัจสิปัจจวินายโยจะสมุกโต สุภาษิตาจะยาวาจอิตมังกคลดมังมาจาประตูประธานังปุถะทาราทัสังโฆอนาคุลาจิกามันตาเอิตมังกคลดมังทานั่จะธรรมจาริยาจะยาตะการนั่งจะสังโฆอนาวัจนิกามันต์อิตมังคลดมังอารติวิรติปปามะจะปนนัตตนญยามปปมาโัจะกธรรมสุเอตมังคลดมังคราววัจนะวัตโตจากตันตุติตะกะตยุตตากาเรนธรรมะสอนนางอิตมังกคลดมังกันติจะสวจัสตตาสามนานั่งจาทัศนังกาเรนธรรมะสากัจฉา เอตมังค์คามังตะโพจัตรมนัจริยันจาริยสัจจานัตสัณังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตมังค์คามังพุทธสสาโรกะธรรมิจิตตังยัสานกรรมติอสกังวิเดชังเคมังเอตมังค์คามังเอตาทิสานิกตวนาสัพพธรรมปราชิตาสัพทธาสุติมันติตันเตสังมังคระมุตตมันติสิเบปส่วรัตนปริจยังกิจิตังอิทวังหุลังวัสกิสุวยังตัง ปณิตังนั้นโน้นสมังอัติตัคเทนะอิตัมบิภเทตังวิตังอิตินะสัจจนะสวัสดิหอนโตขายังวิคังมาตังวิตังยัสกาสขายังนิสมาหิตวันตินะตัมเณนะสมาธิกิจิตัมปิตเมตังวิตังอิตินะสัจจนะสวัสดิหอนโตนัมุตตะเทโตปฏิวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตรขยามมโหสสมาธิมาเตนะสามโมนะวิจติตัมปิตเมตังปวิตังอิตินะสัจจนะสวัสด ok ิหอนโต เยปุคลาลัตตังมารสาเจตตลิเอตเนิ่ยจุคนิหุนติเตทัศนียะสุขะตตาสะวะก้าเอเตตีนานิมหาภราณีตัมปิตังเกตนาวิตังอิเตนะสเจนะสุปติห์หุนตุเยสุปายุตามารสาธรรมเหนานิการมโนโคตามาสาสัมหิเตปฏิปตาอมตังแคระหันละทามุทานิพุทธิมุจฉมนายตัมปิตังเกตนาวิตังอิเตนะสเจนะสุปติห์หุนตุกีนังรนังนวังนิสกสมาวังวิราชกัย วิรัตะจิตตะยะติเกเพระาะว่าสมุทติชณะปิจาราวิรุณิอนทานิพันติทิลายะสลายยมปฏิโปอิธัรมปิสังเทตตนังวิตังนิตินัสัจเจนัสสมปติผนตูสิบสามบทสวดธรรมบทสารสวอัตตะเฮเวเซโยยาอัตตะอัตะเฮเวจิตังเซโยยาจะยังอิตะราปชาอัตตะทันตาสภโสสานิจังสยะจัตตาริโน เนวเทอนักันทโพนามโรสหธรรมุนาจิตังอปาจิตังกัยยลาตารุปัสสะจันตุโนสิบสี่บทสูตเกปุตตสูตรภาสิตะมิตังเตนะภะควาตาชนตาปัสตาวาตาสมานุมเทนะเอทะเุมหีมาอนุสวีนมาปารมาปารายมาอิติกิรายะมาปิตกะสัปปะรนีนะบ้าเกะหิตุมานายะคะหินะมากระปาริวิตกนะมา คิตถิญิชานักติยามาพระปะรูปตายะมาสัมมาโนโนะขารูยะธาตุเมอัตนาวัชเนยตาอิเมตมากุศลายเมตมาสาวัจฉัยเมตมาวิญโยคราหิตาอิเมตมาสัวัตตาสรรมทินายแต่ยะทุกข์ายะสมัตตันติอัตตุมีเหหิปะยะเหหิยะทายะญาถาตุเมอัตนาวัชเนยตาอิเมตมากุศลายเมตมาอาณาวัชชาอิเมตมาวิญโยปัสสาอิเมตมาสัมัตตาสรรมทินายแตยะาทุกข์ายะสมัตตันติอัตตุมีเหหิอุปสัมปช่าวิหะเลยยาธาติ สิบห้าบทสุดอุปนิยสุดอุปนิยติชิวตธรมปังยุจฉลูปานิตสระนาสันติตนาตังพยังมมันใเปรคามโนบุญญาณิไกเยลทะสุขาวะหานิอุปนิยติชิวตธรรมปรมยังชฉลูปานิตสระนาสันติตนาเอตังพยังมมันใเปรคามโนโลกาภิสังขชาเห่สันติเปโขโยทะกาเยนะสังยะโมจายอุทัดเจตสระสังสระเปตสระสุขายาหุติยังหีวะมโนวาการติปุญญังธรรมโมหเวระคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขะมาวะหติเอสาริสังโททมเมสุจินี นาตุกติงขจันติตมัจจารีสเพสัองขารีเจติยถาปยะปัสสิอาธานิมิตุกเคสังโกสุติยาสเพสังฆาราทุกขติยถาปยะปัสสิอาธานิมิตุกเคสังโกสุติยาสเพธธรรมานัตตติยะถาปยาสัปสติอาธานิมิตุกเคเอสามโกวิสุติยาสิบหกวสุตอปันนักัชาดกอปันนักฐานะเมเกตุยังอหุตะกิกาเอตะธัญยะเมตาวีรังกะเหยยะอาปนักัง พระหงเวสนังยันติปภะ,ะตาณิวันนาน,นิจารมาลุคคเจยยนิมนุสสาพะยาพยายตันติตาณิตังโกตันังคีมังเน,นตังสมุตมงเนตังสัลมาคัมมะสัมปาทุข,ขังมุจติโยจะพุทธันจะธรรมะจะสังฆะจะสงังฆาโตจะตริอริยสัจานิสมะปัจจะยาปสีทุข,ขงังทุคตาสาม,ามุปปาทางทุกตาสาธาติกมังอริยานจะอารากิกังทุกขูปะสมาคามคินหนังเอตังโกตันังคีมังเอตังสมมตมะ สาระมุตตะมังอิตังสารมาคัมมาสัมปะรุกขาภูมิจติสิบเจ็ดบทสวดพระเตตะละคาถาหาติตังนานะวาคาเมยยะนะปะวิเหนะตังบุคคลเมื่อคนหนึ่งถึงที่ลงแล้วเมื่อคนต้อหวังที่ยังไม่ถึงยะทัตติตรมาเห็นตังปัตตานะตังสินงใดร่วมไปแล้วสินนั้นก็เป็นนละไปแล้วและสิ่นี้ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันใิจโยธรรมะตัทธาทวิวาลสสีอสังกิลังอสังกปังตังวิธามลุปรูเยก็คนในแจ้งทำจุบันญญัติเงี้ยคนแค่ไหนั้นได้ วันนั้นเพืนทำเรื่องปลูกปมเถอะเขาว่กิจกรรมตะปังของรัมลังสุเวพิงความเพียรเสียวันนี้แหละครราจะรู้ความใจน้าพุ่งนะฮิโนสังคันตน้ำหาเสนามาตุนาเพราะว่าความเพียรของมุจลาร์ผู้มีเสียอย่างนั้นย่อมไม่มีเราทั้งหลายเอวังมือานิมตะปิงองรัตมาตันดตังทงเวปตกราตโตติสันตจิกเตมนิติพรมุนีผู้สงบย่องเรียบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้เีความเพียรไม่เกี่ยวข้องนังงานคืนนแล้ว่าผู้มีนาจินจะเร่ด้วยกรชนีแหละสิบแป เรามีความแก่ธรรมดาจะลงความแก่ไปไม่ได้พญาทิ้งธรรมโมมิพญาทิ้งนัตติโตเรื่ความเจ็บไข้ธรรมดาจะลงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรรคธรรมโมมิมรรคนางนัตติโตเรื่ความตายธรรมดาจะลงความตาไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมนามานาเปหินานาภวินาโวเราจะไว้นั่งต่างทุกวัจน้องเป็นภาคของรัก่อนกัเลยแต่ต้องการทั้งกวงกามัสโคมิกามัสราโยกามายนิสมาปุรุกามติสัลนโนเรื่องกรรมของตนกรรมพุ่ยผลกรรมแดงเก็บกรรมพุ่ยตามกรรมที่เพื่อนกันสายยังกำมังกรที่สามมิเกยนังวาปวังวัตตาทะโต พวิสามีเราทำกันตายไว้เป็นเรื่อเป็นบาปต่เป็นธรรมชาติเขาต้องรับผลนั้นสืบไปเอวังกามีอภิวังเป็นตระกิลกิจพันเราต้องถากเราต้อพิจารณานี้ทุกๆวันเถิดสิบเก้าบทสวดเทวตาวโยธนาถาทุกขปัตตาจันนิทุกขาพยาปัตตาจันนิพยาโสกปัตตาจันนิโสกมอขตุตเปไปปิปานิโนเอตวัตตาจามีสัพพังโมยัตสัพพังสปีเทวานมุขันตุสาวะสาวปฏิยาทานังทันตุสัตยะสีลังลังตุสัพทาภาวนามิระตามุขตุขันตุเทวตากาตา สเปวตาพระประตาปฏิกนณน,นจะยังพลังอาาันหานานาจเตสน,นะขังวิสัพโโสยี่สิบ,ส,บสดเทวตาปฏิธนักษาอัตธรมยังปฏิธนกโยพนามเซยาเทวตาสันติวิหารลวสินีตุเป็คขะเลบทิดะเลบทิงตะหิงตาธรรมะทานินนภพาวันตุปุติตาโอติงการเตท,ทวิหารมทะเลเทลายาธรจมานวนกาจากพิกโวสารามิกาธนาปาติวสัสกคาคามาจเาทสานิคมาจสราสปานพุตตาสุขิตาพตุเตชราพุชาเยปิ จะอัฏฐสัมภวาสังเทตัจตาสโภปาติการนิยานิกังธรรมะวรังปกิตเจเตสเพปิทุกขสัสการนตุสังขยังทุตุเกรังสตังธรรมโมธรรมธราชบุคคลาสังโฆของตุสังโฆวะอัฏฐยาติยะอัมเหรคันเตสธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนกุถึงสัมปาปุเนยมะธรรมีอริยปะเวกิเตยีเบ็ดบุสวดสัพพะปฏิทานกถาอัตมยังติทานคโยพนามเส ปุญญสิทธานิการสัษยาณัญญาเนกาตานิเมเจสัจภาคิโนหุนตุสันตานันตาปามากาเยปิยาคุณวันตาจไมัยหังมาตาปิจาทยโยทิฐาเมจาปยาทิฐาว่าอเจมัตตมัตตเวดิโนสันตาติทันติโลคัสเมเตปุมาจตุโยนิกาปจเจกจตตุโบการาสังสารสันตาภาวะเวยานสังเยปิจตังเมอนุโมทสันตุเตสยังจิเยจิมังนับปะชานติเทวเตสังนิเวทยุง มายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาหิจุนาสะเพสตตาสาตาหุ่นตุอะเวราทุกขะชีวินโนเคมัปะทันจะเคมัปะทันจะปะปลตุเตสาสาสีชะตังสุภาขอสัตั์ทั้งหลายไม่มีทั้งสุไม่มีประมาณตรงผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าเจ้าได้ทำในปัจจุบันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าเจ้าได้ทำแล้วคือชนหลายที่เป็นที่รักผู้มีคนมีบรรดาปิดางข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าเจ้าเห็นแม้ไม่เห็นนะศัตงอื่นที่เป็นกลางมีเวรกันทั้งในวิอรอยโกธ ให้เกิดนุมวลสามในกำเนิดสีมีขันธ์หน้าในขันธ์หนึ่งในขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สร้อยทราบการสืบพัน์ของพระเจ้าแล้วขอสารนั้นจนนุมวนานยิ่งใหญ่ก็สารย่อไม่ทราบการสืบพัน์ของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งกับสารนั้นเพราะเหตุใดเกิดนุมวนานามุทัานที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสารทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นเสมอเถิดใลเยจนทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสารนั้นจงสำเร็จเถิดด้วยภาพสัจธรรมที่ฐานด้วยภาพความเพียรในสมการบูชาพระลัตตาด้วยการตยบบทสมุนนพพรระะสภคีเเจ้าาาทหล่้ ขอความสุขจุวัดดีจงเกิดเมียแก่ข้าพเจ้าขออวยพรญากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจอทางโรคทางมธรรมขอเทพเทวทั้งหลายควนมนาในการสวดสายมนและธรรมะเหล่านี้วอนนโมนาบุญละบุญรวมแก่ข้าพเจ้าและบรรดุลคลเพราะเก่งปฏิพิณาโดยมุ่ดโดยมุ่งดวที่สมจริสังวรวอบว่อวิหารตลอดจุมตุลทั้งหลายที่ทำสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาที่สร้างในโคตรขอจงเปลี่ยนด้วแห่งพระบรตรด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จต่อสิ่งต้การเดินสาธุ Yeah.